สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะกับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากขายคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ มาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะจำนวนหนึ่งไร่ค่ะเอ่อเราทำโคกไว้ให้ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ติดถนน ลูกรังค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีตค่ะ ประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบเมตรนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากถนนเส้นสามสามสุวรรณสอนเส้นหลักนะคะสี่เลนประมาณสักสี่กิโลนะคะ อยู่ใกล้เพื่อนบ้านนะคะ อยู่ใกล้เขตชุมชนค่ะ ใกล้ตลาดนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเบียร์เช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลง นี่ครับด้านหน้าของผมเลยครับตอนนี้ปลูกข้าวทำนาอยู่นะครับก็ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆครับจำนวนหนึ่งไร่นะครับเหมาะกับที่จะทำเป็น บ้านสวนผสมโคกหนองนาอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับหลักเขตก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตรงไปเลยครับแปลงนี้ก็จะตรงไปเลยเนี่ย ถึงตรงพอดีเสามันล้มอยู่ด้านหลังนะฮะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับแปลงเนี้ยครับหน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรลึกสามสิบเมตรนะครับ อ่าหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรครับลึกสามสิบเมตรครับผม เนี่ยก็เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าติดถนน สาธารณะนะครับด้านหน้า ติดถนนสาธารณะถนนเนี่ยกว้างแปดเมตรเลยนะครับแล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปา เดินเข้ามาให้แล้วนะครับก็กำลังดำเนินการนะครับ ที่ดินก็จะมีถมโคกเอาไว้บางส่วนนี่ตรงนี้ตรงนี้จะถมโคกไว้ให้ นะครับก็สามารถปลูกบ้านอยู่อาศัย สไตล์โคกหนองนาโมเดลอะไรเงี้ยครับทำทำได้สบายๆเลย อตอนนี้หน้าฝนนะฮะก็จะมีน้ำขัง น้ำขังในนานะครับแต่ก็ไม่ลึกนะฮะแค่ประมาณระดับข้อเท้าเท่านั้นเองนะครับเนี่ย เนี่ยข้าวก็ถ้าคุณผู้ชมมาซื้อหน้านี้ก็แถมข้าวให้พร้อมเลยนะครับเนี่ย จำนวนหนึ่งไร่ครับเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่อยู่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ ห่างจากถนนสี่เลนประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นตรงที่ผมจอดรถเนี่ย เป็นถนนคอนกรีตนะฮะเมื่อก่อนเป็นลาดยางแต่ตอนนี้เป็นคอนกรีตละก็คือ เข้ามาจากถนนเนี่ย ประมาณ น่าจะ ห้าสิบหกสิบ เมตรครับประมาณเนี้ยนะครับก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาเดินเข้ามาแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ผมแบ่งขายเนี่ยจาก จำนวนแปลงใหญ่นะครับก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ก็แปลงนี้ก็ขายกันถูกๆเลยเท่านั้นเองเนี่ย เนี่ยสวยๆเลยครับ คือมาออกแบบทำโคกหนองนาโมเดลข้างหลังเนี่ย มันจะมีวิว location ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ วิวเขาด้วยแต่ ตอนนี้อากาศมันปิดนะฮะก็อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ ก็แปลงนี้ขายกันถูกๆครับ สามแสนบาทรวมค่าโอนนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ย หนวดมีเสาธงปักอยู่ ตรงนี้อีกเสาหนึ่งนะครับ เนี่ย หน้ากว้างมากเลยครับ คือสามารถมาแบ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ แปลงเนี้ย คุณผู้ชมมาแบ่งเป็นสองแปลง แปลงละสองงาน แบ่งกันซื้อสบายๆเลยตก ตกสองงานแสนห้าเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยถ้ามาแบ่งกันซื้อนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ลองสอบถามเข้ามาดูฮะ เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ บริเวณแถวนี้ก็จะมี เพื่อนบ้านนะ มีกลุ่มเพื่อนบ้านอยู่ ห่างจากที่ดินแปลงเนี่ยประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ แล้วก็มีที่ทำการอบต.ก็อยู่ปากทางเข้ามาถนนเส้นนี้นะฮะ เนี่ยถนนเส้นเนี่ยจะเชื่อมต่อ ไม่ไม่ใช่ทางตันนะครับ เป็นถนนเชื่อมต่อ อ่าที่ทำการอบต.นาแขม แล้วก็เชื่อมต่อไปยังอำเภอ นาดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ราคาเบาๆนะครับ มีแปลงเดียวนะครับคุณผู้ชม ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ลองมาดูฮะ เนี่ย ที่นาอย่างเงี้ย เลี้ยงปลาได้ เนี่ย ขุดบ่อเลี้ยงปลา ปลูกข้าวกินเอง ทำสวนทำเกษตรปลูกผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ บ้านๆเลยครับคุณผู้ชม คือไม่ใช่นาลึกนะฮะ คือเป็นนาแบบ เขาตั้งใจทำนาครับ เนี่ย เนี่ยเป็นนาข้าวแบบตั้งใจทำครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมเบียร์ก็ จะนำเสนอที่ดิน ให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมเบียร์นะครับ ขอลาไปก่อนในคลิปนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปครับ